สิบ เดือน สิบ ช็อปสนุกลุ้นรถกลับบ้าน กับงาน JC Step for the Future สองพันยี่สิบเอ็ด
พบกับเวทีใหม่ ทรี ดี สุดอลังการ
งานจัดขึ้นผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom และ Facebook Live World ขีด Joy and Coin
ห้องซูมเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
พบกับทีมผู้บริหารบริษัท Joy and Coin ที่จะมาให้แนวทางในการทำธุรกิจ Joy and Coin และพบกับช่วงนาทีทอง กับสินค้าโปรโมชั่นมากมาย ถูกที่สุด คุ้มที่สุดเฉพาะในงานเท่านั้น และพบกับ Guest Speaker คุณอนันตโชคชัยปรีชา และอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษ นั่นคือยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างดีเจภูมิ ร่วมลุ้นจับรางวัลภายในงานเช่น รางวัลรถยนต์นิสสันเทอร่าหนึ่งคัน มูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท gift voucher ห้าพัน บาท สอง รางวัล หยงเหิงขวดใหญ่และขวดเล็ก และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทริปท่องเที่ยว one day trip แบบ Exclusive กับอาสาจำนวน หกสิบ ที่นั่ง แล้วพบกันในงาน JC Step for the Future สองพันยี่สิบเอ็ด